สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวพาชมงานเทเสารั้วแล้วก็ก่อรั้วก่อผนังนะครับ ก็ไลฟ์สดครั้งแรกนะนะครับใน YouTube นะครับ โอเคใครว่างๆนะนะครับ ใครว่างๆก็มาดูมาถามได้นะครับ นี่หลังที่ห้านะครับ หลังที่ห้ายังไม่ได้ก่อผนังนะครับ ตัวบ้านนะ แต่ว่าก่อรั้วก่อน ประมาณนี้ ข้างหลังจะเป็น หลังนี้จะมีหลังเดียวนะครับ เหมือนกับว่าเฟสสองจะมีหลังเดียว ที่ว่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝั่งข้างหลังบ้านติดกันเนี่ยสี่หลังข้างหลังเห็นไหมนะครับ เกือบเสร็จทุกหลังแล้วนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ช่วยทักทายหน่อยนะครับ ช่วยทักทายหน่อย พาชมงานเทคานเทเสารั้วนะครับ แล้วก็เดินดูงานรอบๆนะครับ ใครว่างก็เข้ามาทักทายกันหน่อย เข้ามาสอบถามได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนกล้องก่อน ชุบชุบ นี่ก็ตั้งเสานะ ตั้งเสารั้ว
သမီးသားအစ်စ်တော်လေးပေါင်းနေပြီလားအေးပေါင်းနေပြီတဲ့မေအဲ့ဘရိခါ
ช่องห่างของรั้วเนี่ยประมาณสองเมตรห้าสิบนะครับ เข็มต้นหนึ่งเข็มต้นหนึ่งนะครับสองเมตรห้าสิบ
သွားလာခေါ်တော့
แล้วก็รั้วเนี่ยสูงประมาณเมตรแปดสิบเมตรเก้าสิบนะ เทพื้นรอบบ้านเสร็จแล้วเนี่ย รั้วจะสูงประมาณเมตรเจ็ดสิบนะครับ เนี่ยเท่ากับข้างหลังนะครับ คือเทพื้นรอบบ้านแล้วเดิน เดินรอบบ้านแล้วมองไม่เห็นกันนะครับ รั้วค่อนข้างสูง ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูนี่ท่อน้ำทิ้งบ่อพัก ก็เพิ่งเดินเสร็จนะครับ บ่อพักรอบบ้านนะครับ นี่ถังแซกนะครับ ถังแซกแล้วก็เข้าบ่อพักนะครับ ท่อจากห้องน้ำหลังนี้จะห้องน้ำติดกันนะนะครับ ห้องน้ำติดกัน ออกจากห้องน้ำก็เข้าถังแซก แล้วก็ท่อสองนิ้วนี่จะเป็นท่อน้ำทิ้งนะครับ ท่อน้ำทิ้งก็เข้าบ่อพักได้เลยนะครับ ไม่ต้องผ่านถังแซก หลังนี้ทำบ่อพักรอบบ้านเลยนะครับ หลังอื่นๆข้างหลังเนี่ยมีมีเป็นบ่อพักรอบบ้านแค่ตัว L นะครับ หลังนี้ทำรอบบ้านเลย นี่ก็กำลังก่อผนัง ก่อผนังก็ก่อสองก้อนก็ต้องใช้เหล็กเสียบนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะ ประมาณนี้ นี่จะเป็นหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านก็ทำเป็นรั้วระแนง รั้วระแนง ก็ของผมจะทำรั้วเนี่ย เสาเนี่ยกับเสาบ้านเนี่ยตรงกันเลยนะนะครับ จะได้สวยๆนะครับ จะได้ไม่ขัดกันเนี่ย อย่างเสานี้ก็จะตรงกับเสานี้นะครับ เสานู้นก็จะตรงกับเสานี้นะครับ แล้วเวลาเราทำระแนงเนี่ย มันก็จะเป็นช่องใครช่องมันนะครับ สวยดีนะครับ ช่องหนึ่งมันสามเมตรห้าสิบบ้านบ้านช่องหนึ่งสามเมตรห้าสิบนะครับ แต่ว่าเวลาเราลงเข็มอะ เราลงเข็มสามเมตรห้าสิบช่วงห่างของมันนะมันห่างเกินไปนะครับ ก็ต้องลงประมาณสองเมตรห้าสิบ สองเมตรห้าสิบ แต่ว่าเวลาเราตั้งเสาอะ เสาจะไม่ได้นั่งอยู่บนเข็มนะครับ จะนั่งอยู่บนคานอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือเสาจะเยื่อนจากเข็มนิดหน่อยนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าเสารั้วมันไม่ได้รับน้ำหนักอะไรนะครับ แค่เป็นเสาตั้งขึ้นมาเฉยๆ ไม่ไม่ใช่ตัวบ้านนะครับ ปุ๊บประมาณนี้ ด้านหลังสี่หลังก็เริ่มทาสีใกล้เสร็จหมดแล้วนะครับ หลังแรกก็ทาสีเรียบร้อยแล้วสองรอบ เก็บจบและเหลือปูหญ้านะหลังแรก หลังที่สองก็กำลังทาสีรอบสอง หลังที่สามก็กำลังทาสีรอบสาม หลังที่สี่ก็เริ่มปูกระเบื้องในบ้านในห้องน้ำปูเสร็จแล้ว อันนี้เห็นเห็นหลังบ้านไง <laughs> เลยอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ถ้าเห็นหน้าบ้านเนี่ยสวยแน่นอนนะครับ สามหลังนี้ก็เตรียมยื่นกู้หมดแหละนะครับ หลังแรกยื่นกู้แล้ว หลังนี้ยื่นกู้แล้ว หลังนี้เตรียมยื่นกู้ หลังนู้นก็เตรียมยื่นกู้นะครับ เหลือหลังนี้แหละ หลังว่างอยู่หลังหนึ่งนะครับ หลังนี้ หลังที่กำลังถ่ายอยู่ ถนนหน้าบ้าน ถนนตรงเนี้ยกว้างแปดเมตรเลยนะเนี่ยถนนข้างหน้าเนี่ย ถนนข้างหน้าเนี่ยกว้างแปดเมตรเลยนะกำลังสวยเลยนะถ้ากว้างแปดเมตรเนี่ยถนนค่อนข้างใหญ่เลยอะนะครับ แต่ถ้าหลังเนี้ยถนนหน้าบ้านกว้างห้าเมตรห้าสิบเอง แต่ว่ามันใช้แค่ฝั่งเดียวนะ เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาใช้ถนนหลักข้างหน้านะครับ แต่ว่าถนนตรงเนี้ยก็คือใช้สองฝั่ง ฝั่งโน้นก็จะมีบ้านเหมือนกันนะครับ ก็เจ้าของที่ก็เลยให้ถนนแปดเมตรเลยนะครับ ทำถนนขยายเขตน้ำเขตไฟให้เรียบร้อยเลย โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวว่างๆมาไลฟ์ใหม่นะครับ สวัสดีครับ